สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ กับรายการทางช่อง YouTube เกี่ยวกับปัญหาของคนทำงาน HR คิดว่าปัญหาของคนทำงาน HR ปัญหานี้ HR ก็จะเจอกับทุกๆองค์กรทุกๆหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็น HR ของบริษัทมหาชน เป็น HR ของบริษัทไม่ใช่มหาชน เป็น HR ธุรกิจ เอส เอ็ม อี หรือว่าเป็น HR ธุรกิจไม่ใหญ่มาก HR จะต้องเจอปัญหานี้ ปัญหานี้ก็คือปัญหา Turnover หรือว่าปัญหาการลาออกของพนักงาน จริงๆแล้วปัญหาการลาออกของพนักงาน หลายองค์กรมักมองมาที่ HR มักมองมาที่ว่า HR หาคนไม่ตรงสเปค ไม่ตรงลักษณะงานตามที่เขากำหนด จริงๆปัญหานี้ต้องกลับย้อนถามหน่วยงานต้นสังกัดก่อน หน้าที่ของการสรรหาหน้าที่ของการมีอำนาจตัดสินใจตัดจบในเรื่องของการสรรหาคัดเลือก สุดท้ายตัดจบที่ต้นสังกัด ไม่ได้ตัดจบที่ HR HR เป็นคนสรรหาคัดเลือกผู้สมัครหลายๆคน compare เทียบ แล้วก็ส่งให้กับหน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานต้นสังกัดมีหน้าที่คัดสรร สัมภาษณ์ ทดสอบ แล้วมีอำนาจตัดสินใจสุดท้าย สุดท้ายเมื่อพนักงานเข้ามาทำงานในองค์กร หากพ้นจาก HR แล้ว การรักษาพนักงานจะต้องอยู่ที่ต้นสังกัด สาเหตุที่พนักงานออกบ่อย สาเหตุที่พนักงานมีการ turnover บ่อย ไม่ใช่ HR ต้องเป็นต้นสังกัด ต้องเป็นหน่วยงานนั้นๆที่ตัดจบรอบ final สุดท้ายรับพนักงานเข้าไป ในกรณีที่หน่วยงานต้นสังกัด รับพนักงานเข้าไปเป็นพนักงานประจำในหน่วยงานของตนเอง หน่วยงานต้นสังกัดจะต้องทำก็คือจะทำอย่างไรรักษาให้พนักงานที่เป็นพนักงานใหม่ รักษาไว้ให้อยู่กับต้นสังกัดนานๆไม่ได้เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของ HR แล้ว หน่วยงานต้นสังกัดจะต้องรักษาแล้วก็พัฒนา ปัญหาหลาย ๆ องค์กรมักจะมอง HR ว่า ไม่ได้กำหนดการสอนงาน รับคนไม่มีประสบการณ์รับคนไม่มีคุณสมบัติตามที่หน่วยงานต้นสังกัดกำหนด จริง ๆ แล้วต้นสังกัดต้องคิดย้อนไป ในกรณีที่ต้นสังกัดจะรับพนักงานเข้าทำงาน ต้นสังกัดจะ final สุดท้าย ปัญหาในกรณีที่ไม่มีการสอนงานไม่เกี่ยวข้องกับ HR บางองค์กรให้ HR เป็นคนจัดทำ Job Description หรือ เจ ดี เป็นคนเขียน Job Description หรือเป็นคนเขียน เจ ดี ทั้งหมด ผิด Job Description HR เป็นคนออกแบบฟอร์มเท่านั้น เป็นคนออกแบบฟอร์มเท่านั้น เห็นไหมฮะ หลาย ๆ องค์กรโทษ HR ในเรื่องของการให้พนักงานออกหรือว่ามี turnover rate สูง ต้องกลับคิดไปย้อนใหม่ คิดไปย้อนที่ต้นสังกัดว่าใช้กลยุทธ์รักษาพนักงานมากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่โทษแต่ HR คนทำงาน HR น่าจะเจอปัญหานี้ ต้องทำความเข้าใจกับต้นสังกัดนะครับ สวัสดีครับ